มาหาใครคะ หรือว่ามาขายประกัน ไม่ซื้อค่ะ
โหแม่ดูไม่ออกแล้วไง สายลับอะสายลับอะ
ใช่
อ้าว เป็นสายลับบอ นึกว่ามาขายประกัน
ขายประกันอะไรแม่ หล่อขนาดนี้
งั้นพวกเราอะขอแนะนำตัวเลยแล้วกันพวกเราอะคู่หูสายลับประจำบ้าน
เอาเอาเอาที่สบายใจเลยลูกเอ้ย
งั้นต่อไปเนี้ยถ้าที่บ้านต้องการอะไรอะหรือว่าแม่อยากรู้อะไรอะอยากให้พวกเราไปสืบก็บอกเราได้เลยพวกเราอะไม่พลาดแน่
ใช่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ ต่อไปนี้พวกเราคือสายลับพิเศษประจำบ้านนี้
ไม่มีเรื่องไหนที่พวกเราไขคดีไม่ได้
เออเออเออเอาเอาเอาแล้วแต่ ไปละ
เป็นไรกันเนี่ยสองคน จะมาขายเครื่องกรองน้ำกันหรือไง
คนพวกนี้นี่ตามไม่ถึงเลยพูดเหมือนแม่เลยเนาะ
นั่นดิ
งั้นพวกเราแนะนำตัวแล้วกันพวกเราอะคู่หูสายลับประจำบ้าน
ใช่แล้วนี่ไม่ผิดหรอก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราคือนักสืบประจำบ้านนี้ <laughs> และไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พวกเราจะจัดการเอง
เจ๊สงสัยจะดูซีรีส์มากไป
นั่นดิ ไม่รู้ไปดูเรื่องอะไรมาอีกเนี่ย
เฮ้องั้นต่อไปนะก็ไม่ต้องห่วงตราบใดที่พวกเราสองคนอยู่บ้านเนี้ยบ้านหลังเนี้ยปลอดภัยแน่นอน
เอาเหอะอยากทำอะไรทำเลยตามสบาย
ไปเถอะเจ๊ไปหาขนมกินกัน
ปะ
ชีต้าปฏิบัติการตรวจความปลอดภัย
ไป
ห้องนี้เคลียร์ ไปห้องต่อไป
ไป
ชิต้าพวกเราอ่ะต้องตรวจสอบความปลอดภัยของรถคันนี้ด้วยดูซิว่าปลอดภัยพอหรือเปล่า ชิต้าพี่ว่าตัวนี้เคลียร์ ไปเราไปเช็คในบ้านกันดีกว่า
ไป
เอาไปวางไว้ไหนนะ
แม่หาอะไร
ก็โทรศัพท์อะสิ แม่วางไว้ตรงไหนไม่รู้อะแต่แม่ว่าแม่หยิบมาด้วยนะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะเรื่องโทรศัพท์ของแม่เดี๋ยวพวกเราจะตามสืบเอง
ใช่
งั้น ชิวกับชิต้าช่วยแม่หาหน่อยแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงแม่เดี๋ยวพวกเราจัดการเอง ว่าแต่ก่อนที่แม่จะมานั่งตรงเนี้ย แม่ไปทำอะไรมาพอเล่าให้พวกเราฟังได้ไหม
ก่อนแม่มาอยู่ตรงนี้เหรอ แม่ไปไหนมา เดี๋ยวแม่คิดก่อนนะ อืม ก็แม่อะเดินออกจากในห้องน้ำแล้วก็หยิบโทรศัพท์ แล้วก็เดินออกมา ข้างนอก อืม แล้วก็นั่งตรงโซฟา แล้วก็หลังจากนั้นก็จำไม่ได้แล้ว
ฮึ ง่ายๆ ข้อมูลแค่นี้ก็พอแล้วแม่
ไปชิต้างั้นเราจะบอกแสแรกเลย
ไป
เนี่ยเบาะแสแรกแม่บอกว่าหยิบโทรศัพท์จากตรงนี้ แล้วก็เดินไปข้างนอก
ใช่
ไปที่ต่อไป
ไป
เบาะแสที่สองแม่บอกว่าเปิดประตูออกมาแล้วไปนั่งที่โซฟา ไป เบาะแสที่สามแม่บอกว่ามานั่งที่โซฟาแล้วก็จำไม่ได้แล้ว
เอา แล้วไงต่อพี่ชิว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่งานแรกซะด้วย
มันก็ไม่ยากนะพี่ชิวเบาะแสเนี่ยมีแค่นี้เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่แถวๆนี้ไปหา
เป็นไงลูกหาเจอไหม
ยังไม่เจอเลยแม่แต่อีกไม่นานหรอกก็หาเจอ
ใช่แม่
มีอะไรกันเหรอแม่
โทรศัพท์แม่อะหายแม่ไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
ชิต้าพี่บอกข้อมูลไม่พอเราอะต้องไปเอาข้อมูลจากแม่เพิ่ม
ใช่ข้อมูลแค่นี้มันน้อยเกินไปต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม
ใช่
ไป
แม่พวกเราอะต้องการข้อมูลเพิ่มมีข้อมูลอีกไหม
แม่ก็บอกไปหมดแล้วแม่จำไม่ได้
เห็นแล้วปวดหัวเจ๊ เอาโทรศัพท์มาไม่ให้จับมือ
เอาจะไปรู้หรอว่าจะโทรศัพท์ยื่นมือมานึกว่าจับมือ เอา
ก็แค่เนี้ย
อ้าวอยู่นู่นไง
ก็แค่เนี้ย
อืมใช่ก็แค่โทรหาก็เจอแหละทำเรื่องให้มันวุ่นวายไปได้
ทำไมเรื่องแค่นี้คิดกันไม่ได้
ประเด็นคือคดีนี้เป็นคดีแรกด้วย
ทำไมดีอะ
แผนสอง
ไป รอพี่ด้วย
แล้วก็อยากจะเป็นสายลับ
นั่นดิแม่แต่งตัวซะเต็มเลย
คิดว่าจะแน่ถ้าเข้ามาในเรื่อง
ไป หาข้าวกินกันดีกว่า